สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับติดตามชมข่าวภาคค่ำของช่อง 7 HD ช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดงานมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติ 2563 เวลา 8:54 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมเซ็นทาราแกรนด์และบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์เซ็นทรัลเวิลด์ทรงเปิดงานมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติ 2563 ซึ่งสำนักงานการวิจัยแห่งชาติร่วมกับกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมและหน่วยงานเครือข่ายในระบบวิจัยทั่วประเทศจัดขึ้นจนถึงวันที่ 6 สิงหาคมนี้ภายใต้แนวคิดวิจัยเพื่อพัฒนาประเทศสู่ความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนเพื่อเป็นเวทีระดับชาติในการนำเสนอผลงานวิจัยเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่มีคุณภาพโดยมุ่งเน้นเชื่อมโยงบูรณาการองค์ความรู้ไปสู่การใช้ประโยชน์ในการพัฒนาประเทศทั้งในมิติเชิงวิชาการนโยบายสังคมชุมชนและพาณิชย์อุตสาหกรรมในรูปแบบ New Normal เนื่องจากสถานการณ์โรคโควิด -19 ตามข้อกำหนดของกระทรวงสาธารณสุข โดยผู้เข้าร่วมงานสามารถลงทะเบียนได้ในรูปแบบออนไลน์คือเข้าร่วมประชุมสัมมนาและชมนิทรรศการในรูปแบบออนไลน์ผ่านช่องทางต่างๆและรูปแบบ on-site คือการเข้าร่วมสัมมนาและชมนิทรรศการณสถานที่จัดงาน ภายในงานมีนิทรรศการต่างๆอาทินิทรรศการเฉลิมพระเกียรติเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรผู้ทรงเป็นพระบิดาแห่งการวิจัยไทยและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่องานวิจัยไทยรวมทั้งนิทรรศการผลงานนวัตกรรมจากงานสร้างสรรค์ที่นำมาจัดแสดงในกลุ่ม 5 เรื่องนิทรรศการนวัตกรรมตอบโจทย์โรคอุบัติใหม่นิทรรศการชุมชนเข้มแข็งด้วยวิจัยและนวัตกรรมและนิทรรศการผลงานนวัตกรรมสายอุดมศึกษาอาทิเครื่องสูบน้ำพลังงานเซลล์แสงอาทิตย์กู้วิกฤตน้ำชุมชนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครเพื่อแก้ปัญหาเรื่องน้ำให้เกษตรกรที่อยู่ห่างไกลระบบสายส่งกำลังไฟฟ้าและเขตชลประทาน การพัฒนาผลิตภัณฑ์ป้องกันการติดเชื้อสำหรับบุคลากรทางการแพทย์และประชาชน จากกรมวิทยาศาสตร์บริการ ชุดตรวจโควิดภาคสนาม จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ทุนยางพาราดักผักตกชวาจากกรมชลประทาน และการขยายผลโครงการแกล้งดิน สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน จากศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริ นอกจากนี้มีการประชุมสัมมนาในหัวข้อสำคัญเพื่อรองรับโรคอุบัติใหม่ และการดำเนินวิถีใหม่ New Normal รวมทั้งกิจกรรมอื่นๆ อาทิ กิจกรรม Highlight Stage นำเสนอผลงานวิจัยและสิ่งประดิษฐ์ที่มีความพร้อมใช้ประโยชน์ ทั้งในระดับชุมชน องค์กรและพาณิชย์ กิจกรรม Research Clinic ให้คำปรึกษาในเรื่องการวิจัย และการจัดแสดงจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากภาคเอกชน และภูมิปัญญาท้องถิ่น
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One วิทยาลัยเทคนิคจันทบุรี พร้อมทรงติดตามการดำเนินโครงการ To Be Number One ของจังหวัดจันทบุรี เวลา 17 นาฬิกาวานนี้ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังวิทยาลัยเทคนิคจันทบุรี อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี ทรงเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ซึ่งน้อมนำหลักการดำเนินโครงการ To Be Number One มาเป็นแนวทางการจัดกิจกรรม ให้นักเรียนนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง และปริญญาตรี เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นการพัฒนานักเรียนนักศึกษาให้กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก ตามคำขวัญที่ว่าเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด ส่วนศูนย์เพื่อนใจเปิดให้บริการภายใต้แนวคิด ปรับทุกข์สร้างสุข แก้ปัญหาพัฒนา EQ มีผู้จัดการและอาสาสมัครประจำศูนย์ 15 คน มีสมาชิกมาใช้บริการระหว่างวันจันทร์ถึงวันศุกร์วันละประมาณ 30 คน โดยให้คำปรึกษาเรื่องการเรียนความรักและยาเสพติดมีกิจกรรมพัฒนา EQ กิจกรรมสร้างสุข เช่น Cover Dance ร้องเพลงและเล่นดนตรี การฝึกอาชีพ สร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ และกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์ พี่สอนน้องจากแกนนำแต่ละสาขาวิชา พร้อมกันนี้ทรงติดตามผลการดำเนินโครงการ To Be Number One จังหวัดจันทบุรี ซึ่งได้มุ่งพัฒนาอย่างต่อเนื่องตลอด 17 ปี ส่งผลให้เด็กและเยาวชนเกิดค่านิยมที่ถูกต้อง มีภูมิคุ้มกันทางจิตใจ เป็นเยาวชนรุ่นใหม่ที่มีความเชื่อมั่น เกิดความภาคภูมิใจในตนเอง รวมทั้งสร้างพัฒนาเครือข่ายชมรมอย่างต่อเนื่อง เกิดความเข้มแข็งและยั่งยืน ที่ผ่านมามีผลการดำเนินงานดีเด่น อาทิเป็นจังหวัด To Be Number One รักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับเพชรปีที่ 1โอกาสนี้พระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิกใครติดยายกมือขึ้น จากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดจันทบุรี ซึ่งเคยติดยาเสพติด และปัจจุบันมีความมุ่งมั่นที่จะเลิกเสพ พร้อมกับพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To Be Number One จากสถานศึกษาในจังหวัดจันทบุรีที่ไปเฝ้าเพื่อให้มีแนวทางการจัดการปัญหาอย่างเหมาะสม จังหวัดจันทบุรีมีสมาชิก To Be Number One 123,705 คน คิดเป็นร้อยละ 96.29 มีชมรมในสถานศึกษา ชุมชน สถานประกอบการ เรือนจำทัณฑสถาน สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน และสำนักคุมประพฤติรวม 1,101 ชมรม มีศูนย์เพื่อนใจ 192 แห่ง จากนั้นทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ตร่วมกับ To Be Number One Idol ทั้งนี้จังหวัดจันทบุรีสนับสนุนการพัฒนาสมาชิกสู่การเป็นเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To Be Number One Idol ในทุกปีได้ส่งตัวแทนเข้าร่วมการประกวดระดับภาค 9 รุ่น 14 คน ระดับประเทศ 5 รุ่น 5 คนสำหรับการประกวดรุ่นที่ 10 ประจำปี 2563 นายณพร กชมน สอนพาเมือง จากวิทยาลัยเทคนิคจันทบุรี ได้รับรางวัลชนะเลิศฝ่ายชายอันดับ 1 ระดับประเทศ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยจังหวัดนราธิวาส ที่ศาลากลางจังหวัดนราธิวาสนายกฤษดาบุญราชผู้อำนวยการสำนักงานบริหารกิจการเหล่ากาชาดเป็นประธานเปิดครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยพระราชทานพระราชานุญาตให้สำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทยจัดตั้งครัวพระราชทานแห่งที่ 8 ระหว่างวันที่ 3 ถึง 12 สิงหาคม 2563 เพื่อประกอบอาหารปรุงสุกใหม่มอบแก่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสโดยส่งห่วงใยราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โดยวันนี้ได้มอบอาหารพระราชทานและชุดทานน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด -19 แก่ประชาชน 100 ชุดที่ศาลากลางจังหวัดนราธิวาสและมอบอาหารพระราชทานแก่ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองนราธิวาสอำเภอตากใบอำเภอรือเสาะและอำเภอสุไหงโกลกรวม 3,200 ชุดพร้อมเยี่ยมคนไข้ในพระราชานุเคราะห์ผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงและผู้พิการและมอบอาหารพระราชทานน้ำดื่มและชุดทานน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด -19 ในพื้นที่อำเภอเมืองและอำเภอรือเสาะ 10 ราย โดยได้รับซื้อวัตถุดิบผลิตผลและผลิตภัณฑ์แปรรูปทางการเกษตรจากเกษตรกรในโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงและฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถบ้านรอตันบาตูโครงการฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถบ้านป่าไผ่และศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริ